นวนว่าให้ถูกจับคดีนั้นคดีนี้เพื่อเป็นการ อาจจะหนึ่งไม่ให้ประกันตัว
ครับ
ครับ
สองถ้าเรื่องไปถึงศาลแล้วเขาจะได้ลงโทษหนักถือว่าผู้ต้องหาไม่เข็ดหลาบ
อืม ครับ
นะครับและทำกระทำความผิดซ้ำหรืออีกกรณีหนึ่งว่าเช่นศาลบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันหลอกศาลจำคุก3 ปี 2 ปีโทษจำให้รอลงอาญา
อืม
ให้ปรับจำนวนงั้นเท่านั้นเท่านี้ คราวนี้ถ้ามันยังออกมากระทำความผิดอีก และถูกจับอีก พนักงานสอบสวนก็ต้องเช็คประวัติไอ้บุคคลผู้นี้แล้วก็ทำ ติดไปในสำนวนเพื่อขอเพิ่มโทษ เพราะฉะนั้นต่อไปมันก็อาจจะไม่รับประกันประเด็นที่สองต่อไปมันอาจจะติดคุก
ครับ
ครับ
เพราะศาลคงจะไม่ลดหย่อนผ่อนโทษให้
ครับครับ
งั้นผมถามคุณพรนิดนึงนะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อกี้ท่านวิสุทธ์บอกว่า
ครับผม
คดีเนี้ยมันยอมความกันได้
ครับ ครับ
สมมติว่า
ครับ
คุณปรุดาเนี่ย
ครับ
มาบอกอ้าวคุณพร เสียไป200,000ใช่ไหมให้300,000เลยเพื่อจะจบคดี
ครับ ครับ
คุณพรใจอ่อนไหม
ในมุมมองของผมนะครับคือผมว่าคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเท่าที่ผมทราบนะครับ
อืม
มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคดีเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมเก็บจำนวนไว้แล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50-60 ท่านนะครับ
ครับ
50-60 คนก็คือ
เงินหลายล้านบาทมากนะครับ
ครับ
คราวนี้คือ ถ้าถามผมผมยอมให้คดีเนี่ย
อืม
มันผ่านผมไปได้ไหม
อืม
ผมกราบเรียนท่านวิสุทธิ์เลยนะครับว่าผมคงจะให้ผ่านไปไม่ได้ครับท่านครับ
มันถ้าข้อเท็จจริงอย่างนี้มันยอมความไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันผู้เสียหายมันหลายคน
ครับ
ครับ
ประเด็นที่สองลักษณะนี้มันเป็นการฉ้อโกงประชาชนมันยอมความไม่ได้
คราวนี้ ครับ
อืม
คราวนี้ผมขออนุญาต
ถ้าฉ้อโกงธรรมดาเนี่ยมันสามารถที่ยอมความกันได้
ครับครับ
แต่ถ้าลักษณะการกระทำอย่างเนี้ยมันโกงมา 50-60 คนเนี่ย
ฮะ
อืม
ถึงผู้เสียหาย คุณพรเนี่ย จะไม่เอาเรื่อง
ยอมความ
ครับ
ไม่ก็คนอื่นก็เอาเรื่อง
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็การฉ้อโกงที่เป็นการกระทำผิดฉ้อโกงประชาชนอย่างนี้มันยอมความไม่ได้ครับ
อืม
ครับท่านวิสุทธิ์ครับผมขออนุญาตเรียนถามท่านนิดหนึ่งนะครับท่านครับเนื่องจาก
ครับ
ครับ
ว่าคุณปารุดาเนี่ยคนเนี้ยนะครับ
ครับ
เคยก่อคดีที่ท้องที่สน.พหลโยธินนะครับแล้วคุณปารุดาเนี่ยถูกหมายจับตั้งแต่ปี 2541 นะครับแล้วถูกหมายจับมาจนกระทั่งถึง
ครับ ครับ
ตอนที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วหมายจับเนี่ยยังสแตนอยู่คือหมายจับยังอยู่ในฐานของกรมตำรวจอยู่นะครับ
ครับ
มีครับ หมายจับเนี่ยมันตราบใดอย่างไม่หมดอายุความมันก็จับได้ทั่วประเทศ
คราวนี้ ครับ
อืม
และจับได้จนกว่าหมายคดีนั้นจะขาดอายุความ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
คราวนี้มันอย่างนี้ครับท่านวิสุทธิ์ครับคือคุณปารุดาเนี่ยมีหมายจับตั้งแต่ปี
และ ครับ
อืม
2541 ซึ่งไม่เคยได้ถูกจับกุมตัว
ครับ
อืม
มาเลย
ครับ
ครับ
จนกระทั่งคดีเกิดขึ้นรวมถึงคดีฉ้อโกงประชาชนซึ่งเกิดขึ้นมาในปี
ครับ
2553 ขึ้น
อืม
ครับ
โรงพักถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
แต่ไม่ถูกจับกุมตามหมายจับ
ครับ
ที่ออกโดยสน.พหลโยธินท่านวิสุทธิ์มองว่ายังไงครับ
ครับ ก็แสดงว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าตำรวจเนี่ย ไม่ค่อยได้เรื่อง
อืม
ไม่ค่อยได้เรื่องคือไม่ใส่ใจจริงๆแล้วเมื่อจับตัวผู้ต้องหาแล้วก่อนที่จะฟ้องเฟิงเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบประวัติก่อน
ครับ
ว่าคนเนี้ยผู้ต้องหาคนเนี้ยมีประวัติยังไงบ้างถูกต้องหาคดีอะไรบ้างก็ต้องรวบรวมในชั้นสอบสวน
อืม
เพื่อให้ศาลเนี่ยรู้ถึงประวัติของผู้ต้องหาว่าไอ้นี่มันได้กระทำความผิดมากี่ครั้ง
ครับ
มีหมายจับกี่คดียกตัวอย่างว่าไปมีหมายจับสน.พญาไทสน.พหลโยธินเสร็จทัดสุดท้ายไปถูกจับที่สน.บางรัก
ก็ต้องส่งตัวไปให้แต่ละสนอายัด
เมื่อดำเนินคดีสน. บางรักก็ต้องไปอายัดตัวไอ้สน.
อืม
ไอ้สองอันนี้ก็ต้องอายัดตัว
ครับ
ครับ
เพราะลักษณะอย่างนี้มันถือว่าเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระ
อืม
มันไปโกง10ที่ก็เท่ากับต้อง10คดี
ครับ
ครับ
เพราะมันไม่ได้ทำครั้งเดียวถ้าทำครั้งเดียวมันก็อาจจะเป็นคดีเดียวแล้วก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการกระทำฉ้อโกงประชาชน
อืม ครับ
แต่ว่าไอ้ผู้ต้องหาคนนี้มันทำทุก จังหวัด มันทำทุกสน.
อืม
มันทำ20สน.ก็20คดี
ครับ
ครับ
ก็อายัดกันไปเรื่อยๆคดีอันนี้เสร็จทางนู้นอายัดคนนั้นอันนั้นเสร็จคนนี้อายัดรับประกันว่ามันไม่ได้ออกมาก่อกรรมกับประชาชนอีก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าที่ตำรวจก็ต้องใส่ใจในกรณีว่าเพื่อผู้ต้องหาถูกจับก็ต้องเช็ครายละเอียดดีก็มีที่เช็คใหญ่อย่างทางคอมพิวเตอร์เช็คที่ทวเช็คที่อะไร
อืม
ต้องไอ้พวกนี้ต้องเอาอย่างจริงจริงจังๆถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ใส่ใจมันก็ดำเนินคดีเฉพาะ ดำเนินคดีนั้นอย่างเดียว
ครับท่านวิสุทธ์ครับในแง่ของประชาชนครับท่านวิสุทธ์จะแนะนำยังไงฮะป้องกันไม่ให้เกิดอาชญากรรมประเภทอย่างนี้ครับ
คือประชาชนนะครับผมเรียนนะครับอย่าไปไอ้ของถูกมันอันตราย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปซื้อที่บริษัทเขามีสถานที่ตั้งอย่างถูกต้องมีจดทะเบียนแล้วเนี่ยหรือว่าซื้อกับ สายการบินเลยอย่างการบินไทยบางกอกแอร์เวย์ซื้อเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวถูกโกงเลย
แต่นี่คือเขามีบริษัทเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมคุณปอฮะ
ใช่ครับท่านวิสุทธ์ครับคือผมเรียนท่านทราบนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเอเจนซี่เนี่ยคือคนส่วนใหญ่จะซื้อจากเอเจนซี่เพราะเอเจนซี่เนี่ยมีส่วนลดจำนวนหนึ่ง
ถูกต้อง
คือในการไปซื้อเอเจนซี่ครับท่านวิสุทธ์ครับอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสเมื่อเดือนที่แล้วนะครับท่านวิสุทธ์ครับบริษัทชื่อว่าบริษัท
ครับ
Diamond World Travel
ครับ
มีพฤติกรรมเหมือนกับปารุดาเปี้ยเลยครับท่านครับ
ครับผม
คือไปซื้อแล้ว ได้ e-ticket คือออกตั๋วจองตั๋วแล้วที่ลอสแอนเจลิสนี่หนักกว่าอีกนะครับออกตั๋วเลยครับ
ครับ ครับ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 
ออกเป็นตั๋วเลยครับท่านครับ
นี่เขาเอาพฤติกรรมของคนข้ามชาติมาทำในประเทศไทย
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย
ผมไม่แน่ใจเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ตัดประกอบในก็โอเคถ้าคุณไม่ได้ซื้อบริษัท
ครับ
อืม
โดยตรงก็ซื้อนี่พวกตัวแทนจำหน่ายคือเอเจนซี่
ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
คุณก็ต้องเลือกเอเจนซี่ที่มันมั่นคงมีชื่อเสียงมีอะไร
ครับ
ถ้าหากว่าเอเจนซี่นั้นพนักงานเขาหลอกคุณ นายจ้างก็ต้องรับผิด
ครับ
นะครับพนักงานเขาจะมาขายตั๋วคุณปลอมหรือขายตั๋วคุณที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ครับ
บริษัทนั้น
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบ
ก็ต้องรับผิดชอบในฐานะนายจ้างลูกจ้างตัวการตัวแทน
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแต่ผมเข้าใจประชาชนว่าถ้าซื้อที่เอเจนซี่แล้วมันก็จะได้รับส่วนลด
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
คุณก็ต้องหาที่มันมีมาตรฐานหน่อยไม่ใช่ว่าดูแล้วมันหน่อมแนมมันเปิดมาอะไรเงี้ยแต่จะซื้อบริษัทเนี่ยผมว่าก็มันก็อย่างที่จะตามตัวง่ายหน่อย
ครับ
ครับ
นะครับเพราะบริษัทมันก่อนจะเปิดเนี่ยจะเป็นห้างหุ้นส่วนบริษัทมันต้องมีการจดทะเบียนแต่พยายามดับไปซื้อไอ้คนที่เดินมาเล่ร่อนขายอย่างเงี้ยโอกาส 90% มีมาก
อีกมุมหนึ่งครับคุณ
เพราะว่า
อีกมุมหนึ่งครับท่านรองวิสุทธ์ครับ
การขาย ครับ
คือในแง่ของคุณพอเนี่ยมีความเกรงใจเพราะว่าเมื่อก่อนเคยซื้อแล้วปรากฏว่าเขาก็ออกตั๋วเครื่องบินให้ได้จริงหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วสุดท้ายปุ๊บเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยคุณพอมีธุรกิจเยอะปรากฏว่าเกรงใจเขาพอเขาโทรศัพท์มาตื้อก็เสร็จปุ๊บพอเกรงใจเขาปุ๊บก็เลยซื้อ ตรงนี้ครับความเกรงใจตรงนี้ท่านวิสุทธ์แนะนำหน่อยว่าควรจะทำไงดีฮะ
มนุษย์เราอ่ะอย่าเกรงใจถ้าเกรงใจแล้วตัวเองเดือดร้อนอย่าเกรงใจ
ครับ
อะไรแล้วแต่ให้มันถูกต้องเนี่ยนะครับผมว่านะอย่าไปเกรง ถ้าเกรงใจได้เดือดร้อนสู้อย่าเกรงใจซะดีกว่า
มันเราคาดไม่ถึงนะครับท่านวิสุทธ์ฮะ
สังคมตอนนี้เนี่ยสังคมตอนนี้คุณต้องเข้าใจว่า
ครับ
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยอันตรายคนเดี๋ยวนี้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีเยอะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแต่ของถูกอย่างเดียว
และอย่าเกรงใจ
นะครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมยังวิเคราะห์ไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของสถานีโทรมาบอกผมเนี่ยโดยยังไม่ได้เล่าข้อเท็จจริงให้ผมฟัง
ครับ
ครับ
ผมก็จะตอบเท่าที่ผมทราบข้อเท็จจริงคือผมก็จะตอบตามกฎหมายลักษณะ
ครับ
ครับ
อย่างนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางที่คุณพิชาให้ผมแนะนำก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
คือการหลอกเนี่ย บางครั้งเนี่ยตอนแรกเขาอาจจะหลอกหนึ่งใบเขาก็ต้องเอาตั๋วจริงให้คุณ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครั้งที่สองคุณซื้อ3ใบก็อาจจะเป็นตั๋วจริงครั้งที่สามเนี่ยมันคุณซื้อ20ใบคนนี้เริ่มปลอม
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าล่อเหยื่อล่อเหยื่อ
ครับ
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 นะครับ
ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนท่านผู้ฟังนะครับว่าตอนนี้สังคมเนี่ยมันอันตรายไม่ว่าเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ท่านวิสุทธ์ ครับ
คนโกงคนเอาเปรียบในสังคมมีมาก
ได้ครับท่านวิสุทธ์นะดังนั้นต้องขอบคุณท่านวิสุทธ์มากเลยครับเดี๋ยววันหน้าต้องเชิญมา
นะครับ
ครับขอบคุณ
ถา
คุยกัน้
ครับ
มีอะไร
อีกเยอะเลยฮะ
อยากจะให้ข้อเท็จจริงผมนิดนึงก่อน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับเพราะว่าประสานมาผมก็เล่นสดๆอย่างนี้เลย
ก็ได้ฮะนี่ก็เป็นความรู้ดีที่สุดแล้วครับท่านรอง
ครับครับ
ได้ครับ
วิสุทธิ์ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับท่านรองวิสุทธิ์
ครับครับ
ครับยินดี
ครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ ครับนี่ฮะขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากเลยฮะคุณพรฮะ
ครับ
สุดท้ายนิดเดียว
ครับผม
ป้องกันยังไงดีไม่ให้ตกเป็นเหยื่อสำหรับประชาชนคนอื่นๆ
จริงๆแล้วท่านวิสุทธิ์ท่านพูดถูกนะ
ครับ
คือซื้อกับสายการบินเลยแต่ราคามันเอาเรื่องนะ
<laughs> อย่าเห็นแก่ของถูกท่านรองวิสุทธิ์บอกงั้น
แต่อย่างถ้าเป็น low cost นะครับอย่างถ้าเป็น
ครับ
Air Asia ถ้าเป็น Orient Thai หรือว่าเป็นสายการบิน low cost เนี่ยเราจองออนไลน์กับทางบริษัทสายการบินเองเลยค่อนข้างจะปลอดภัย
ครับ
คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับกรณีลอสแอนเจลิสเนี่ยคือเป็นออกเป็น e-ticket แล้วสมัยนี้มันไม่มี ticket เป็นตัวนะครับเป็น e-ticket นะครับออก
ครับ
e-ticket เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะพิมพ์รายละเอียดมาให้ทั้งหมดเลย ว่า ท่านได้จองตั๋วนี้ book confirm เท่านี้นะครับหรือ
แต่เขาก็ใช้พฤติกรรมนี้เลยยุ่งเลย
ในกรณี ที่หนักหน่อยครับในกรณีที่หนักหน่อยของคุณปรีชาฮะเขาออกตั๋วให้เลย ออกตั๋วให้เลยฮะเพราะเขาจะมีเครดิตกับบริษัทที่เขาต้นสังกัดนะครับบริษัทที่สามารถออกตั๋วได้เขาออกตั๋วให้เลยฮะแล้วก่อนบินเขา
ครับ
cancel ครับ
ครับอ๋อก่อนบินนิดเดียวคือ
อ๋อ
ครับ
ผู้โดยสารก็ไปถึงสนามบินแล้ว cancel
cancel
ครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ
มีผลกระทบ
ถ้าเพราะในเมื่อท่านซื้อตั๋วแล้วโทรไปเช็คกับสายการบินแล้ว
ครับ
booking confirm ตั๋วออกแล้ว แต่ cancel ภายใน24 ชั่วโมงเขาทำได้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ cancel ขาเดียว ท่านบินไปแล้วเขา
ครับ
cancel ขากลับท่าน
โอ้โหนี่วิธีการหากินของเขา
นี่คือเจอกันเยอะมาก แล้วคราวนี้คือที่ผมเรียนที่ผมอยากจะมานำข้อมูลเสนอนะครับคือมันเป็นฝันร้ายอ่ะมันเป็นฝันร้ายว่าถ้าท่านจะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยแม้กระทั่งคุณปรีชาหรือคุณปรีชาหรือคุณรัฐพลเนี่ย
ครับ
จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็ซื้อจากเอเจนซี่ แล้วมันมีอะไรการันตีว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ที่ผมสนใจคือหน่วยงานของรัฐเนี่ย ที่สามารถ
จะทำอะไรกับไม่ให้ออกมาทำผิดซ้ำซากตั้งแต่ปี 41 53
ครับ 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 ครับครับ
54 55
ครับหน่วยงานของรัฐผมมองในมุมนี้ครับผมมองในมุมว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า California Sellers
ครับ
License
ครับ
CSL เนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยไม่มีคือใครเปิดบริษัทขายตั๋วก็ได้ บริษัทของคุณปารุดาเนี่ยไม่ได้ยื่นภาษีมาจำนวนหนึ่งแล้ว คือพร้อมที่จะถูกดำเนินการทางกรมทะเบียนการค้าเนี่ยนะครับปิดแล้ว
อันนั้นคือบ้านเขา
แต่ เราไปซื้อแต่เราไม่มีทางทราบได้ถูกต้องไหมฮะ
แต่บ้านเรานี่ ต้องปรับปรุงกันเยอะ
บ้านเราเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบคือไม่มีหน่วยงานลงมาดูแลตรงนี้ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครอะครับ
ครับผมก็พยายามติดต่อการท่องเที่ยวเหมือนกันนะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแน่นอน
ผมไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใคร ครับ จริงๆจริงๆหน่วยงานที่ผมอยากจะคุยด้วยมากๆคือ IATA ครับ IATA คือเป็นหน่วยงานที่จองตั๋วเครื่องบินเลยเนี่ย
ครับ
แล้วผมอยากจะเรียนถามอีกข้อนึงว่าบริษัทที่เขาให้ คุณปารุดาเข้าไปจองตั๋วเครื่องบินเนี่ย
เขาทำได้ไง
ผมอยากจะลองจะทราบอยู่เขาจะรับผิดชอบยังไง
ได้
เพราะว่าในมุมมองคือเขาต้องรับผิดชอบจำนวนหนึ่งเพราะปล่อยให้คนคนนี้เข้าไปในออฟฟิศเขามาทำ
ครับ
booking แล้วก็มาหลอกชาวบ้าน
ได้อีก
ซึ่งมีอีก ผมไม่กล้าพูดว่าถึง100แต่ผมบอกว่าไม่น้อยมากอะครับ
ครับวันนี้ต้อง
ครับ
นะครับ
ขอบคุณคุณพอมากเลยนะครับ
กราบขอบพระคุณทุกสองท่านครับกราบขอบพระคุณครับยินดีครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดครับประชาชนทุกท่านน่าจะได้ความรู้ตรงนี้เยอะแยะมากมายและเพื่อเป็นการป้องกันและระวังภัยครับ เชื่อว่าเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่เกิดขึ้นโรงพักระวังภัยครับปรีชากับคุณณัฐพลสิริบุญลาท่านผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ